เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังต่อไปนี้เป็นเรื่องราวน่ากลัวสยองขวัญที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดยโสธร เรื่องนี้หลังจากที่ผมฟังจบแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้สนุกแล้วก็ให้ข้อคิดสอนใจได้เป็นอย่างดี ยังไงเพื่อนๆลองฟังเรื่องนี้ดูนะครับรับรองว่าสนุกแน่นอน เรื่องนี้เจ้าของเรื่องคือคุณมังกรครับ คุณมังกรได้ถ่ายทอดเรื่องนี้ไว้โดยเนื้อเรื่องเนี่ยจะเกิดขึ้นกับพี่ชายที่ตัวเองรู้จัก เรื่องราวนี้มันเริ่มต้นจากคุณมังกรเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าวันนั้นคุณทนายซึ่งเป็นทนายที่ทางบ้านเนี่ยใช้บริการอยู่เป็นประจำจะเข้ามาติดต่อประสานงานที่บ้าน ด้วยความที่คุณทนายกับครอบครัวคุณมังกรค่อนข้างจะสนิทกันครับ คุณทนายก็เลยบ่นกับครอบครัวว่าเออยากจะกินเห็ดจังเลย ตอนนั้นทางบ้านเนี่ยก็เหมือนกับว่าเดี๋ยวคุณทนายจะมาก็ได้เตรียมตัวต้อนรับเป็นอย่างดี ทางแม่ของคุณมังกรก็เลยได้บ่นกับคุณมังกรว่าเดี๋ยวแม่จะออกไปตลาดไปซื้อเห็ดให้ แต่เมื่อพี่ชายได้ยินแบบนั้นครับพี่ชายก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้จะออกหาของป่าพอดีไม่ต้องออกไปซื้อหรอกเดี๋ยวเขาเนี่ยอาสาที่จะออกไปหาให้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าเวลาประจำของพี่ชายที่จะออกไปหาของป่าคือเวลาประมาณตีสามหรือตีสี่ของวันนั้นวันนั้นพี่ชายก็ออกไปหาเห็ดตามปกตินะครับโดยออกไปกับลูกน้องอีกคนหนึ่ง ตอนแรกก็เริ่มต้นหาจากบริเวณรอบๆหมู่บ้านก่อน หาอยู่เป็นชั่วโมงครับหายังไงก็หาไม่ได้เห็ดเนี่ย ด้วยความที่พี่ชายไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านเนี้ยประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วเพิ่งกลับมาอยู่ได้ไม่นาน ก็ได้บ่นกับลูกน้องนะครับว่าเมื่อก่อนน่ะแถวนี้มันเยอะมากเลยนะเห็ดอะเดินไปไหนก็เจอแต่ทำไมเดี๋ยวนี้มันหายากขนาดนี้ก็ไม่รู้ ทั้งสองคนก็เลยคุยกันครับว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปต่างหมู่บ้านสักหน่อยเผื่อว่าจะหาเห็ดได้มากขึ้น ทั้งคู่ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปที่อีกหมู่บ้านหนึ่ง โดยระยะทางที่ห่างจากหมู่บ้านตัวเองเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า กิโลได้ โดยระหว่างทางนะครับก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านนี้ก็จะมีสำนักสงฆ์คล้ายๆวัดป่าประมาณนั้นนะครับอยู่บริเวณทางเข้าก่อนที่จะถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งตอนนั้นพอพี่ชายขี่มาถึงครับก็พบว่าในตัวบริเวณวัดเนี่ยมันมีหญ้าค่อนข้างจะขึ้นสูงมาก พี่ชายเห็นแล้วก็ดูท่าจะมีเห็ดเยอะครับก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ไว้บริเวณหน้าวัด ตัวพี่ชายกับลูกน้องก็ถือตะกร้าคนละใบเดินเข้าไปข้างใน ตอนแรกกะว่าจะเดินเข้าไปแค่หน่อยเดียวนะครับเพราะว่าหญ้าขึ้นแบบเนี้ยเห็ดต้องเยอะมากแน่ๆเดินเข้าไปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วเราก็จะได้กลับบ้านกัน แต่หลังจากที่เดินเข้าไปแค่นิดเดียวครับปรากฏว่าตอนนี้สายตามองเห็นว่าทั้งสองข้างทางระหว่างทางเดินเนี่ยเห็ดขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ พี่ชายกับลูกน้องก็พยายามเก็บครับเก็บกันไปเก็บกันมาตอนนี้ด้วยความที่ถือมาสองตะกร้าเมื่อเอามาเทรวมกันแล้วพบว่าหนึ่งตะกร้าเต็มเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนั้นก็คุยกันนะครับว่าโอ้โหถ้ามันเยอะขนาดเนี้ยเอาแบบนี้ไหมเราเก็บให้ได้มากที่สุดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเอาไปขายกัน เมื่อคุยกันแบบนั้นทั้งสองคนก็ต่างเร่งมือเก็บครับเก็บด้วยความเมามันสนุกสนานกันมากทั้งสองคนเดินเข้าไปลึกมากขึ้นเรื่อยๆครับ ตอนนั้นอยู่ดีๆระหว่างที่ทั้งคู่เก็บเห็ดกันอยู่ ก็มีเสียงหมาหอนดังขึ้นนะครับพี่ชายนะครับด้วยความที่ตัวเองเนี่ยไม่เคยเจอผีมาก่อนแล้วก็ไม่เคยกลัวอะไรทั้งสิ้น แม้แต่ตอนที่ไปบวชพระก็ไม่เคยเจอผีเช่นเดียวกัน หลังจากที่พี่ชายได้ยินเสียงหมาหอนพี่ชายก็พูดขึ้นมาลอยๆครับมันจะหอนทำไมนักหนาวะ หลังจากที่พี่ชายพูดจบไม่ทันขาดคำครับก็ได้ยินเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้น ตุ๊บ เสียงเหมือนอะไรหล่นลงมาจากต้นไม้ครับ ตอนนั้นพี่ชายก็หันไฟฉายไปนะครับดูซ้ายดูขวาว่าเป็นผลไม้จากต้นไหนที่มันร่วงลงสู่พื้นพี่ชายเดินตามต้นไม้ต้นต่างๆนะครับดูว่ามันมีผลไม้อะไรที่มันร่วงหรือเปล่า แต่ก็พบว่าไม่มีอะไรผิดปกติครับ ตอนนั้นพี่ชายก็พูดขึ้นมาลอยๆนะครับว่า อย่ามาหลอกอย่ามาแกล้งกันถ้าเป็นคนก็ออกมาถ้าเป็นผีก็ออกมากูไม่กลัวมึงหรอกขอให้ออกมาแล้วกัน แต่หลังจากที่พี่ชายพูดไม่ทันขาดคำอีกแล้วครับ อยู่ๆต้นไม้ที่อยู่ตรงหน้าพี่ชายมันสั่นครับสั่นแบบพึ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 บแบบนี้เลย ตอนนั้นพี่ชายก็ส่องไฟฉายขึ้นไปบนต้นไม้พบว่าไม่มีอะไรครับตอนนั้นลูกน้องตกใจมากครับถึงกับยืนหยุดนิ่งอยู่กับที่ พี่ชายหันไปมองหน้าลูกน้องแล้วก็ถามว่าเฮ้ยมึงได้ยินเสียงอะไรปะวะ ลูกน้องเนี่ยพยักหน้าตอบรับนะครับ พี่ชายก็พูดขึ้นมาว่า ตั้งแต่เกิดมากูไม่เคยเจอหรอกนะผีเผลออะไรอะถ้าจะมาให้มาเลยนะอย่ามาทำแบบนี้ กูไม่กลัวหรอกนะผีอะกูอยากเห็นเหมือนกันนะว่าผีมันหน้าตาเป็นยังไงลูกน้องเมื่อได้ยินพี่ชายพูดแบบนั้นก็หยุดอยู่กับที่ครับแล้วก็หาเห็ดบริเวณนั้นแทน แต่พี่ชายก็ยังเดินเข้ามาเรื่อยๆครับเดินดูนู่นดูนี่เก็บเห็ดไปเรื่อยๆ แต่กลับกลายเป็นว่าตอนนี้หมาหอนหนักมากขึ้นกว่าเดิมครับเสียงหมาหอนแล้วงมทั่วทั้งป่า พี่ชายพูดขึ้นมาว่าอย่าเอาแต่หอนจะออกก็ออกมาเลย ตอนนั้นเสียงหมาก็หอนดังขึ้นครับแล้วคราวนี้ต้นไม้เนี่ยสั่นกันสลับต้นเลยครับต้นนั้นทีต้นนี้ทีสั่นกันแบบพึบพับพึบพับพึบพับตอนนั้นพี่ชายก็เริ่มงงครับว่าลมมันก็ไม่มีแต่ทำไมต้นไม้ต้นนี้ก็สั่นต้นไม้ต้นนู้นก็สั่น ส่องไฟสลับไปสลับมานะครับส่องไปต้นที่มันสั่นก็พบว่าไม่มีอะไรไม่มีสัตว์ไม่มีอะไรอยู่บนต้นไม้ถ้าเป็นผีอะให้ออกมาออกมาสักทีอยากเห็นเหมือนกันนะผีอะออกมาเดี๋ยวจะเตะให้กลิ้งเลย ตอนนั้นพี่ชายพอพูดเสร็จนะครับก็หยิบไฟฉายแล้วก็ส่องไปหาลูกน้องซึ่งยืนอยู่ไกลๆก็พบว่าลูกน้องเนี่ยเดินออกไปอีกทางนึงครับเหมือนว่าไม่อยากอยู่ใกล้พี่ชายประมาณนั้นเลยครับเดินออกไปหาเห็ดอีกทิศทางหนึ่ง ตอนนั้นพี่ชายก็ส่องไฟไปรอบๆนะครับแล้วก็เหมือนพี่ชายเนี่ยพูดอยู่คนเดียว จะมาไหมวันนี้จะมาไหมจะให้เห็นไหมวันนี้พี่ชายเดินเข้ามาเรื่อยๆครับจนสุดกำแพงวัดอีกฝั่งหนึ่ง ตอนนั้นก็คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้วล่ะเมื่อมองที่ตะกร้าเห็ดก็ใกล้จะเต็มแล้วตอนนั้นก็คิดว่าเดี๋ยวพอเราเดินกลับออกไปตะกร้าเนี้ยมันก็คงจะเต็มพอดีเมื่อคิดแบบนั้นพี่ชายก็กำลังจะหันหลังกลับครับ เมื่อหันหลังกลับตอนนี้ความรู้สึกมันเกิดขึ้นครับ มีความรู้สึกว่าเหมือนว่ามีคนเดินอยู่รอบๆตัวตอนนี้พี่ชายพยายามหันไฟไปซ้ายทีไปขวาทีเพื่อสังเกตว่ารอบตัวของตัวเองมีใครอยู่บ้างหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีใครครับไม่เห็นใครอยู่รอบตัวเอง และแล้วพี่ชายก็ได้ยินเสียงครับเสียงคนเดินอยู่บริเวณกำแพง พี่ชายรีบหันไฟไปที่จุดนั้นในทันที พบว่าตอนนี้มีขาขาหนึ่งห้อยลงมาจากกำแพง ขานั้นดำมากนะครับพี่ชายค่อยๆส่องไฟจากข้อเท้าขึ้นไปพบว่าคนคนนั้นใส่กางเกงสแล็กสีดำเมื่อส่องขึ้นมาเรื่อยๆก็พบว่าใส่เสื้อเชิ้ตสีเทาซึ่งมันอาจจะเคยเป็นสีขาวเพราะมันค่อนข้างจะมอมๆมาก ตอนนั้นพี่ชายตกใจมากครับและที่ทำให้พี่ชายต้องตกใจอย่างสุดขีด หลังจากที่ส่องไฟขึ้นมาพบว่าร่างร่างนั้นไม่มีหัวครับ และตรงคอที่ขาดนั้นค่อยๆมีเลือดสีดำๆพุ่งออกมาจากบริเวณลำคอตอนนั้นพี่ชายช็อกเหมือนตกอยู่ในภวังค์เลยครับส่องไฟขึ้นส่องไฟลงไฟขึ้นไฟลง เหมือนว่าพยายามเช็คให้ตัวเองแน่ใจนะครับว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองตาฝาดไปเอง พี่ชายบอกว่าจากคนที่ไม่เคยกลัวผีเลยนะครับพอเจอตอนนั้นตัวเองทำอะไรไม่ถูกเลยครับได้แต่ยืนนิ่งจะร้องก็ร้องไม่ออก ได้แต่หันไฟฉายไปทางลูกน้องแล้วก็ทำสัญลักษณ์กวักไฟครับกวักกวักเหมือนบอกว่าให้ลูกน้องเนี่ยรีบวิ่งมาหาตัวเองตอนนั้นลูกน้องก็งงนะครับค่อยๆเดินมาหา พอเดินมาถึงก็ถามว่าลูกพี่ลูกพี่เป็นอะไรอ่ะ พี่ชายทำอะไรไม่ได้เลยครับจะก้าวขาก็ก้าวไม่ออกจะพูดก็พูดไม่ได้ได้แต่ชี้มือไปที่กำแพงลูกน้องส่องไฟฉายตามไปครับแล้วก็เห็นภาพแบบเดียวกัน ตอนนั้นลูกน้องตกใจมากครับทำอะไรไม่ถูกได้แต่โยนตะกร้าเห็ดทิ้งนะครับแล้วก็ค่อยๆดึงพี่ชายออกไป ทางที่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจอดอยู่ไม่ไกลเลยแต่ระยะทางตอนนั้นรู้สึกว่ามันไกลมากลูกน้องค่อยๆดึงพี่ชายครับดึงไปดึงไปดึงยังไงก็ไม่ขยับสักทีเพราะว่าตอนนั้นพี่ชายช็อกไปแล้วครับ ปัสสาวะเนี่ยลาดกันทั้งคู่เลย ด้วยความที่ลูกน้องเนี่ยกลัวมากตอนนั้นแล้วก็มีสติมากกว่าพี่ชายก็เลยยกมือพนมขึ้นยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัวครับอย่าถือสาลูกพี่ผมเลยลูกพี่ผมเป็นคนแบบนี้แหละพูดจาอะไรก็ไม่คิดอย่าถือโทษโกรธเขาเลยยกโทษให้พวกผมเถอะปล่อยพวกผมไปเถอะ พอพูดได้สักพักหนึ่งพี่ชายก็เหมือนเริ่มค่อยๆขยับตัวได้ครับตอนนั้นก็ลูกน้องเนี่ยค่อยๆดึงค่อยๆดันทำยังไงก็ได้ให้ออกจุดนั้นให้เร็วที่สุดลูกน้องฉุดกระชากพี่ชายจนมาถึงรถจนได้ครับตอนนั้นตะกงตะกร้าเห็ดไม่เอาทั้งสิ้นครับแม้แต่ตะกร้าที่เก็บเห็ดเสร็จแล้วอยู่หน้ารถหนึ่งใบก็หยิบแล้วก็โยนทิ้งไว้ตรงนั้นเลย ขามานะครับพี่ชายเนี่ยเป็นคนขี่ลูกน้องเป็นคนซ้อนแต่ขากลับกลายเป็นอีกหนึ่งภาพเลยครับคือพี่ชายเนี่ยนั่งข้างหน้าและลูกน้องเนี่ยก็ขับค่อมกันไปพี่ชายตัวสั่นตลอดทางที่กลับบ้านในวันนั้นลูกน้องก็ขี่รถไปส่งพี่ชายที่บ้านแล้วตัวเองก็กลับบ้านไปครับ เช้าวันต่อมาคุณมังกรก็ไปที่บ้านของพี่ชายคนนี้ โดยไปเจอกับป้านะครับบอกว่ามาหาพี่ออสมาเอาเห็ดครับป้า ป้าก็บอกไอออสมันยังไม่ตื่นเลยเก้าโมงกว่าแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ตื่นก็ไม่รู้ ตอนนั้นคุณป้าก็เดินขึ้นไปตามให้นะครับ คุณป้าไปตะโกนเรียกอยู่หน้าห้องนานมากแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากภายในห้องจนสุดท้ายคุณแม่ของพี่เขาเนี่ยตัดสินใจงัดเข้าไปในห้องครับ เมื่องัดเข้าไปได้พบว่าพี่เนี่ยนอนคุมโปงอยู่ เมื่อเปิดผ้าออกดูก็พบว่าศีรษะของพี่เขาเนี่ยโล้นหมดเลยครับคือผมเนี่ยร่วงหมดทั้งหัว แล้วบนเตียงเนี่ยก็มีคราบฉี่คราบอึเนี่ยเลอะเต็มไปหมดตอนนั้นน่ะรู้เลยนะครับว่าพี่ชายเนี่ยหลุดไปแล้วครับกลัวสุดขีดแล้วก็ช็อกหลุดไปแล้วเป็นอย่างนั้นอยู่หลายวันมากเลยครับ สองสาม วันแรกเนี่ยแกจะคุยคนเดียวตลอดเวลาถามอะไรไปก็ไม่รู้เรื่องได้แต่เบอร์เบอร์ลอยลอยไม่คุยกับใครพูดจากับใครไม่ได้สักคำเมื่อถามแล้วไม่ได้ความพูดจากันไม่รู้เรื่องสุดท้ายก็ต้องไปถามตัวลูกน้องครับ ลูกน้องก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยให้ฟัง หลังจากนั้นผ่านมาอีกหลายวันที่บ้านเนี่ยก็พาพี่ชายไปทำบุญนะครับพาไปทำทุกวันทุกวันพอนานๆเข้าพี่ชายก็เริ่มมีสติเริ่มพูดจารู้เรื่องแล้วก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นให้กับทุกคนฟัง ตอนนั้นคุณมังกรด้วยความสงสัยนะครับก็พยายามสืบค้นว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปยังไงกันแน่ คุณมังกรก็ไปพบเรื่องเล่าเรื่องเล่าหนึ่งครับ เมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โด่งดังของตำนานหมู่บ้านข้างๆเลยก็ว่าได้เรื่องทั้งหมดมีอยู่ว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ คือมีอยู่ด้วยกันสี่คนพ่อแม่แล้วก็ลูกชายอีกสองคนครับ แต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นกับลูกชายคนเล็ก ลูกชายคนเล็กเนี่ยค่อนข้างจะดื้อมากติดยาแล้วก็เกเรคลุ้มคลั่งถึงขนาดว่าลงมือพลาดพลั้งฆ่าแม่ตัวเองจนเสียชีวิต ตอนนั้นคนเป็นพ่อนะครับก็รู้สึกเสียใจมากว่าทำไมลูกของตัวเองต้องเป็นแบบนี้ด้วย ตอนนั้นเมื่อหาทางออกไม่ได้แล้วจริงๆครับก็เลยคุยกับพี่ชายว่าจะออกอุบายเนี่ยพาน้องเข้าไปฆ่าในป่าตอนนั้นผู้เป็นพ่อก็พยายามนะครับบอกว่าเข้าไปช่วยพ่อเก็บฟืนในป่าหน่อย ตอนนั้นน้องชายด้วยความขี้เกียจนะครับก็เลยบอกว่าขอตังค์ด้วยได้ไหมแล้วก็ให้พาพี่ชายไปด้วย ตอนนั้นพ่อก็ตกลงรับปากนะครับด้วยความที่คุยกับพี่ชายไว้แล้ว ทั้งสามคนก็เดินทางเข้าป่ากันยุคสมัยนั้นยังใช้เกวียนอยู่นะครับ หลังจากที่เดินกันไปได้สักพัก น้องชายเนี่ยก็บ่นตลอดทางนะครับว่าเมื่อไหร่จะได้ตังค์เนี่ยเดินมาไกลแล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยขี้เกียจก็ขี้เกียจ ตอนนั้นก็เถียงกันไปเถียงกันมาครับคุณพ่อก็บอกว่าช่วยก่อนช่วยก่อนเดี๋ยวจะให้เงิน เดินไปได้แค่ครึ่งทางเท่านั้นเองครับอยู่ดีน้องชายก็โวยวายเสียงดังแล้วก็เดินมาผลักพ่อ ตอนนั้นคนเป็นพ่อนะครับด้วยความที่ตัวเองเนี่ยมีอะไรในใจอยู่แล้วตอนนั้นก็เลยพลั้งมือครับใช้ขวานตัดฟืนที่มีอยู่ในมือเนี่ยเหวี่ยงเข้าไปที่คอของลูกชายคนเล็กเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นคอก็ขาดกระเด็นทันที แต่ด้วยความที่ตอนนั้นไม่ใช่จุดที่ตัวเองตั้งใจไว้ครับ ตัวผู้เป็นพ่อก็เลยนำศีรษะของลูกชายคนเล็กเนี่ยฝังไว้ตรงข้างๆทางบริเวณนั้น และส่วนตัวก็ฝังไว้อีกฝั่งหนึ่ง ทำให้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นทางเกวียนครับ มันนานๆเข้าก็ทำให้ดินเนี่ยตรงนั้นมันยุบมากขึ้นยุบมากขึ้นสุดท้ายก็มีคนไปเจอร่างไปเจอศีรษะ ซึ่งเรื่องที่เกิดตอนนั้นตรงบริเวณนี้มันยังไม่ใช่ส่วนของวัดครับ พอถึงเวลาวัดมีการก่อสร้างก็ทำให้ศพเนี่ยอยู่ในบริเวณกำแพงวัดหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นทำให้บริเวณนั้นค่อนข้างจะเฮี้ยนมากๆครับทำให้ไม่มีใครกล้าเข้าไปแม้แต่ในช่วงเวลากลางวัน ตัวพี่ชายของคุณมังกรรวมถึงคุณมังกรเองด้วยเนี่ยก็ไม่ทราบมาก่อนครับตอนแรกที่พี่ชายไปถึงพี่ชายเลยดูตกใจมากๆที่ทำไมบริเวณนี้ถึงมีเห็ดขึ้นเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเขาไม่เข้ามาเก็บนั่นเองครับโดยเฉพาะวันพระไม่ว่าใครที่สัญจรผ่านบริเวณนั้นหรือแม้แต่คนที่ไปหาของป่าในเวลากลางคืนจะเฮี้ยนมากครับและดุมากจนถึงทุกวันนี้ถึงแม้ว่าพี่ชายจะหายดีแล้วก็ตามแต่ตอนนี้แกเป็นคนที่กลัวเวลากลางคืนไปเลยครับ ไม่ว่าเวลาจะเป็นสองทุ่มสามทุ่มถ้าเกิดอยู่นอกบ้านยังไงพี่ชายก็ต้องรีบกลับบ้านครับพูดอยู่ความเดียวว่าถ้ากลับช้าเดี๋ยวจะเจอผีหัวขาดเป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้สนุกแถมได้คติสอนใจด้วยนะครับเวลาไปไหนก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยเคารพสถานที่ที่ตัวเองไปด้วยนะครับถึงแม้จะเป็นคนไม่กลัวหรือแม้แต่จะไม่เคยเจอยังไงไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ดีกว่านะครับ ก่อนที่จะจากกันไปยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ด้วยนะครับ อยากฟังเรื่องแนวไหนอยากฟังเรื่องประมาณไหนคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างได้เลยเอาไว้ผมจะหาเรื่องราวสนุกๆมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นของตัวเองหรือแม้แต่ฟังใครเขาเล่ามาและอยากให้ผมเนี่ยได้นำมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆคนอื่นได้ฟังยังไงส่งรายละเอียดของเรื่องมาที่เมลด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ